แกงไก่แกงไก่สวัสดีครับพี่น้อง อุ้ย หอมคัก
มันเฮ็ดบ่ได้เลย
แกงปีกไก่ครับผม
มันตายมันไป
ตุนใบมันเปียก่อน โอ้พิมพ์สิขายปลาหมึกบ่พิมพ์
จ้าง
โอ้พิมพ์สิขายปลาหมึกย่างพร้อมมันเนี่ย อันนี้หนวดปลาหมึก
สิลวก
ที่ลวกแกะตามันออกว่ะ
แม่น
โอ้นี่บ่ตามัน
ตาอยู่นำมือมัน
โอ้
กับหนวดมัน
ดี
มันแข็ง
อันนี้สิลวกกินกับน้ำจิ้ม โรงเรียนปิดจักมือก็ยังจะขายปิ้งอันนี้ ฮะพิมพ์
กี่วัน
โอ้ บ่ไปแข่งกีฬาสีเลย
ไปเดินพาเหรดแล้วก็มา
โอ้ยอย่าไปหมุนทั้งท่านติละลูก ที่เก่งเถอะวะสิขายปลาหมึกปิ้งเอ้าเล่นพร้อมมันเนี่ย <laughs> อันนี้สิปิ้งให้เพิ่น
ลองชิมมึง
อันนี้ปิ้งให้เพิ่น เตาน้อยเตาน้อย ปิ้งปลาหมึก ได้แนวกินเช้าแล้ว แกงไก่ อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม ไปพี่น้องไปกินข้าว แกงไก่ นี่ กับแจ่วเดี๋ยวปลาหมึกปลานวลลวกปลาหมึกอยู่ อ่ะหอนๆเลยควนขึ้นหุ่มๆเลย นี่ปลานวลลวกปลาหมึกกินกับน้ำจิ้ม
หนวดมัน หนวดปลาหมึกยักษ์
หนวดปลาหมึกเนี่ย กินกับน้ำจิ้มครับผม ยาย เฮ็ดหยัง
จีหนัง
โอ้ยกับข้าวก็มี
บ่อยาก
เอา
อยากหนัง
อยากกี้หนังผู้เฒ่าเอา
หนังกีหนังกินกับข้าว
ตามสบาย
จีหนังกินผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากินกับหนังอย่างมัน
ขนาดไม่มีแขวเนี่ยก็ยังอยากกินหนังอยู่นะ
ลิเลียลิเลียกินมันยังกินข้าวได้หลาย
ลิเลียลิเลียเตะเขาโกกึบบ่
อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ มากินข้าวนำกัน
กิโลละ200กว่าผมเรื่องของที่ข่อยซื้อมา แม่นถูกเด้ ร้อย คือตลาดนัด
ไป ไปกินข้าว
อีนั่นมันเที่ยวมาขาย
ไป
หนวดยากโลละ100
โอ้ยจะไปจับ
แต่ว่ามันทำแล้ว
กินข้าวกับปู
ที่แม่เด้อแม่กินหนัง ไปยัง
มากินข้าว
ข้าว
ไผอ่ะ
ไปยัง
ผู้ใด
ไป ไปกับพ่อเฒ่ามันไปยัง
อะไร action สั่ง action
เหรอ
Action Action นะ action กินข้าวล้อมวงกินข้าวกัน
เอาเขาบ่ลูก
กินหมูมีแดดมัน
action
เอามาเขาบ่
มีแดด
เออ ผู้กำกับสั่ง action
สดขิงออกจากแก้ว
Action ผู้กำกับมึง
อ้าปั่นนี่สิมือไหม
ผู้กำกับ
กำกับเอื้อนเอื้อน
นี่คือมาแต่ลูก
มักกล้องเหรอ
ไงสิ
มักกล้องเหรอ
อีหลานมากล้องบ่
ทำดีๆหน่อยดิยิ้มยิ้มหน่อยดิ
กำกับด้วยนะ
ผู้กำกับบอก
กำกับ
อ่ะโอเค นี่โอเคแล้ว
แล้วเราไปหากล้องย่ำไหนล่ะ
เออ
ยิ้ม
ยิ้มอ่ะไปสั่งผู้กำกับดิ
เออ
อ่ะ พี่พิมพ์ ยิ้มยิ้มหน่อยสิยิ้มยิ้มหน่อย
มือแนมตะกล้อง
อ่ะโอเค
ยิ้มไม่ได้หนาวมาดู
โอเคยัง
หนาว
เอื้อนละเอื้อนละ
โอเคยัง
ไปหากล้องเลยนี่แหม่คุณน่ะ
โอเคยัง
เฮ
เอ้
ย
อ
อีหลาใส่เสื้อแขนยาวด้วยลูกเด้อมันหนาวขาลอง
โอเค ย่าไปไหนย่าไปไหน ย่าไปไหนลูก
ไอ้เนี่ยแค่ใส่เนี่ยแค่กันหนาวอยู่
โอ้ย ถุงเท้านี่ อ๋ออยากเป็นผู้กำกับจริงๆเหรอ ฮะ
จิตใจกล้อง
อ่ะ อ่ะ สั่งดิ สั่งดิอ่ะ พี่พิมพ์ <laughs> ไหนว่าต้มไก่ตะไหนไม่อร่อย <laughs> ไหนว่าต้มไก่ตะไหนไม่อร่อย
คือต้มเป็นล่ะ
ฮะ
คือต้มแซ่บแต่ล่ะ
เอาคอย มันสูตรโยมราชวะเนี่ย
เจ้าต้มคือปนวันต้ม มันนั่นล่ะ
คอยต้ม สูตรโยมราชวะเนี่ย
สูตรเจ้าประหลาดสองอย่างละ
เป็นไงแซ่บปะ
เยาวราชเขาบ่ขายหรอกต้มไก่
เอา อาหารอีสาน
เขาขายก๋วยเตี๋ยวป่า
อันนี้ก็สูตรเจ้าประหลาดเด่น ปลาทูเค็ม
อยากให้แม่
อร่อยไหม
บอ
ถามแม่ดิ
หนังไปหากล้วยแล้วลูก
ถามแม่ดิ
เออก็แต่ว่าเจ้าจะไปนั่นเลย ต่อไปก็จะเป็นด้วย
อุ้ย
ช่วยไปไหน เอาสู้ชวนกูไปไหนครับโอ้ ก็ดีแบบตอนนี้เป็น
มันออกบ่อ้วน
คัดออก
ออกวะ เออให้มันใหม่ก่อน
ให้มันใหม่ให้มันนั่นก่อนเผาใหม่แล้วก็คัดออก
ก่อนแล้วก็ขาย อืม
คัดมันออก ตกกับเมียมันเราที่ไหน
มาเลย
ที่ถือว่าเราต้องไปข้าว เกี่ยวเขาบ่ว่ามันเกี่ยวเขามันได้แล้ว บ้านพากันลงไป
สั่ง action
ไป
ถูกกับเมียมัน
สั่ง action
อยู่ท่ามันเขาเดี๋ยวแล้วแล้ว
action
แล้วได้พยายามสี
action ดิ ปื๊ดนี่หนาวผมปะ
ไปจะฟาร์มแล้วเกี่ยวผู้เดียวเนาะ
นะทุบอีกแล้ว
มันตีหลัง
ไอ้หนูทำบ่ไปสิ
แน่
Action
แม่ลูกแม่ไปเอาจานมา
ผู้สาวนาเขาจ
ทีนี้ได้บอกเขาไปทั้งหลานี
พี่สี
ผู้
เอาอยู่ข้าง
ทั้งคืน
สา
หลัง
ไม่ดี
วนาเขาจี
อืม
ผู้สาวนาเขาจี
กล่อง
ป้างไหนบอกเขาดิ
นี่บ่ดื้ออันนี้บ่อายกล่อง
บอกเขาเฮ็ดหยัง บอกเขาเฮ็ดหยัง
ปัจจปอนถือกล่องขึ้นยิ้มเลย
อืม
บอกเขาเฮ็ดหยัง บ่เอาบ่เอา
มากคัก
หูเนาะ
บอกเขาเฮ็ดหยัง
มันหอดตัวย่าง
action หนึ่งตัว action หนึ่งตัว พี่พิมพ์พิมพ์พี่
เสียลายตัวนั้น
พิมพ์พี
เสียลายตัวนั้นคอยให้เจ้าแม่นบ่
่
อันนี้ที่ให้ดีสัน
พิมพ์พี
อะไรตัวไหนอ่ะ
่
ลายสีฟ้า
อืม
คู่กับพวกนี้
พิมพ์พี่
อืมมึงอีบีเอา
อีบีเอาแล้ว
พิมพ์พี่
แม่เราก็ใส่ไหม
ตัวนี้
อีบีมันเอามัน
ของที่ให้เจ้า
บ่แมนมันเปลี่ยน
พิงแดดพิงแดดพิงแดดมันยังอุ่น
กูก็เลยบ่เอาน้ำมัน
ผู้ใดที่เอาแม่
คอย
พิมพ์พี
มันคือได้แล้วมันเลยสันปันวันว่ามันก็เอา
่
มึงก็เอาตัวม้วนนั่นของแม่มึงนุ่ง่ได้
พี
มันลาย ห้องที่ให้บีสีน้ำเงินไหมปะ นี่มันยังสีชมพู
หันมาคนละสี
หน้าใจว่ามันอ้วนปวดมาแล้วบ่อย
ตัวใหญ่เนาะมันก็นุ่งได้
มันยอมรับได้ว่าเจ้าของอ้วน
อืม
เอ้ยมันยอมรับความจริงแล้ว
บ่ยอมรับความจริงว่าเจ้าของอ้วน สองเอี่ยน้องมันฟังตรงข้ามกัน
ยับมากเลยบ่เป็นนั่น
มันหามันบังก็
จะเอาอะไรลูก จะเอาอะไร
ไปอยู่บ่ ไปบ่
มันบ่ไปมันจะเอื้อย มันสิไปเลี้ยงควาย
ไปให้อาหารปลาเนาะ
บ่ได้ขายดอก
น้องไม้เนาะ
ให้อาหารป่าไปเมืองป่า
ปลาไม่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยนี่นาแตกหมดอ่ะ
วังมัจฉา
ปลาข้าว
อืม
เอาลูกนอนอีกแล้วมันจะตื่น
กินนม
ไปเคียน ไปเคียนพร้อม
กินนม
บางทีมันได้กินแล้วเดี๋ยวมันกลับไปมันกินย่างอยู่ เอา มึงสิไปอยู่ไส มันก็เห็นไดโนเสาร์น้ำมูเด้
บ่เบิ่งก็ได้
มันอยากยากมันอยากอยู่ยากอีบี
อืม อยากอยู่ยากเขา
สามมัน อยากให้อีบีครบคอมัน ใส่มันย่างเลยเด้อบีอย่ามันอยู่ซื่อๆเด้อบี ใส่มันย่างปลาหมึกเลย
โอ้ยยังดี
อย่ามันอยู่ซื่อๆ
อ่า
ใส่มันเลย
ม่วนแล้วน้ำแดงเรียกหัวน้ำเก่า